สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะสำหรับวันนี้ครับจะมาอัปเดตกิจกรรมครับก็มีเทพเข้ามานะครับ2ชุดด้วยกันนะก็มีอยู่2กิจกรรมก็มีพวก Legendary Sale กับ Lucky Spin นะก็อย่ามาดูกันนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่ครับ Plern Zone Gaming นะครับกับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับสามารถดูคลิปอื่นเพลงเกมนี้ได้นะครับใน playlist นะ อยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็ท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับกิจกรรมแรกก็เป็นLegendary Sale นะครับ Legendary Sale ครับเป็นเมโลเอต้านะเมโลเอต้า2ล่างเนาะ ผมก็ไม่รู้เงื่อนไขในการรับมันยังไงนะ นี่ครับ โหน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ นี่ เมโลเอต้านะครับ นี่ให้ดูแอนิเมชันนะ นี่คือ Pokemon เทพนะครับของรอบนี้นะ นี่นะครับมันจะมีร่างปกติกับร่างต่อสู้เนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น มันมี2ฟอร์มป่ะนี่ อ๋อ1กับ2โอเคนะครับก็เงื่อนไขนะครับ ในการรับรางวัลก็คือการที่เราจะต้องทำการสะสมลำดับนะครับแล้วก็แต้มข้างล่างด้วยนะเรามาดูเงื่อนไขกันนิดนึงนะครับนี่คือ preview นะครับไอเทมที่เราจะได้รับนะตอนเราสุ่มเพชรนะครับผมอันนี้สุ่มเพชรได้ของเนาะในส่วนของรางวัลแล้วกันนะครับลำดับที่1นะก็จะได้เป็น เมโลเอต้านะครับ4ดาวนะแล้วก็เศษของมาอีก240นะครับเศษมันก็8 6 8 3 24ได้อีก3ตัวนะฮะ แล้วก็ได้กรอบด้วยนะครับ2อันนะฮะอันดับ2นะครับอันนี้ขีดจำกัดคะแนนอยู่ที่ 7,000 นะครับคือเราต้องมีคะแนนถึง 7,000 นะถึงจะได้ตามเงื่อนไขนะ อันดับ2ครับขีดจำกัดอยู่ที่ 5,000 ก็คือดูจากคะแนนข้างล่างนะแล้วก็ได้เมโลต้า4ดาวไปตัวหนึ่งนะแล้วก็ได้เศษอีก160ก็คือแลกได้2ตัวนะครับ อันดับ3นะครับเป็น ขีดจำกัดคะแนน 4,000 แล้วก็ดู 4,000 ข้างล่างนี่เนาะ แล้วก็ได้เมโลต้าเป็น1ตัวแล้วก็ได้เศษไปอีก1ตัวนะครับ ต่อมานะครับอันดับ4ถึง6นะครับขีดจำกัดอยู่ที่ 3,500 ข้างล่างนะ แล้วก็ได้เมโลต้า4ดาวไปตัวหนึ่งเลยเอาไปใช้งานนะ ต่อมานะครับอันดับ7นะครับอันดับ7ถึงอันดับ10นะขีดจำกัดคะแนนที่ 2,000 นะครับ แล้วก็ได้เศษคาบาริออนไปนะครับเอาไปรวมได้เนาะได้มา80เศษนะครับใช้50นะครับก็คือใช้แลกได้ตัวหนึ่งแล้วก็เหลืออีก30เศษนะต่อมาอันดับ11ถึง20นะครับก็แลกเป็น เอาบอกนี้ก่อนนะครับขีดจำกัดที่ 1,000 เนาะแล้วก็เศษคาบาริออนนะครับ50นะแลกได้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อันดับ21ถึง30ครับก็ได้เป็นเศษ คาบาริออน5 30เศษนะครับก็ขาย20เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ติด1ใน 30 เนาะ แล้วก็รางวัลที่ได้รับนะครับ ถ้า 30 แต้มก็จะเป็นเศษนะครับคาร์บอน3อันนะ ไอ้ตรงทองกับอุปกรณ์อัปเกรดผมจะไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ100 คะแนนได้อีก 5 เศษนะครับจะเป็น 8 แล้วนะ 300 คะแนนได้อีก 5 เศษเป็น 13 600 คะแนนได้ 7 เป็น 20 นะฮะ 1,200 ได้ 10 เป็น 30 นะฮะ 1,800 ได้ 10 เป็น 40 นะครับ 2,700 ได้ 15 เป็น 55 เนาะ 3,600 นะครับ 15 ได้ 70 นะครับ 70 อีก 30 เป็น 100 นะ เท่ากับเราได้ ถ้าเกิดเราทำได้ 5,000 คะแนนจะได้ 100 เศษเนาะ อันนี้ก็ใช้เพชรสุ่มเนาะ อันนี้มันจะต้องแข่งกับคนอื่นนะครับผม แล้วก็จนกว่ากิจกรรมจะหมดตอนนี้เหลือประมาณ 2 วันนะครับ กิจกรรมเนาะ ก็สำหรับใครนะที่อยากได้เมโลต้าไปใช้งานก็ไปสุ่มกันได้นะ สุ่ม 10 ครั้งนะครับ ใช้ 680 เพชรเนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะ กิจกรรมที่ 1 นะครับ เทพเมโลเอต้านั่นเองนะครับ กิจกรรมที่ 2 นะครับ ก็เป็นกิจกรรม Lucky Spin นะครับ ก็เป็นการเติมเนาะ เติมเพชรสุ่มนะครับ ก็รางวัลสูงสุดก็เป็นเซเลบีนะครับ เป็น Pokemon ในตำนานเนาะ นี่เซเลบีนะครับผม เท่ๆเลยนะ เซเลบีเซเลบีนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นพวกกล่องต่างๆเนาะ ก็จะมีพวกRandom Epic Rune Chest นะครับ Magic กาชาปองนะครับ Random Legendary Rune Chest นะครับ มี coin นะครับ 100,000 Rune Essence 500 นะครับ Random Marvel Rune Chest นะครับผม แล้วก็เพชร100 นะสำหรับใครที่ ชอบสุ่มชอบเสี่ยงดวงก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรม coin นะครับ rebate นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมสะสมใช้ทองนั่นเองนะครับ สูงสุดคือ 1,000 ล้านนะครับ ก็ ถ้าได้ 5 ล้านนะ ก็จะได้ Rune Essence ไปนะครับ 10 ล้านก็ได้เป็น Advanced Effort Coin นะครับ อันนี้ไปอัปเกรด EV เนาะ แล้วก็ 50 ล้านนะครับ ได้ Epic Health Item นะ แล้วก็ 100 ล้านนะครับ ได้อุปกรณ์อัพ ชิ้นส่วนนะครับ หุ่นยนต์เนาะ 500 ล้านจะได้เป็น Epic Universal Stone นะครับผม ส่วน 1,000 ล้านนะครับ ได้เป็นLegendary Universal Shard นะครับ 10 อันเนาะ ก็ในส่วนของวิธีการใช้เนี่ยนะฮะ วิธีการใช้ Coin Rebate เนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วครับ ก็คือ นะฮะเราจะต้องนะครับเอา Pokemon ของเราเนี่ยที่เก่งที่สุดนะครับ ไปทำการย่อยสลายนะครับ เนี่ยย่อยสลายนะครับ เกิดใหม่อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ไอเทมกลับคืนมานะครับ เนี่ยทีละ 3 ล้าน สมมุติบางคนอ่ะนะครับปั้นแบบเก่งๆมากๆเลย สามารถคืนได้ทีเป็น 10 10 ล้านเลยนะครับทำแป๊บเดียวนะฮะ เราก็คืนเสร็จใช่ไหมพอฟื้นคืนชีพเสร็จแล้วกลับไปอัพใหม่ ฟื้นคืนชีพเสร็จแล้วกลับไปอัพใหม่นะครับ มันจะเสียเพชรแค่ครั้งละ 20 เนาะ ฟื้นคืนชีพเสร็จได้ของกลับมาได้ทองกลับมาเนาะเราก็กลับมาอัปเกรดใหม่ มันก็จะวนการใช้เงินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้กิจกรรม coin rebate เนี่ยนะครับ มันได้ยอดเยอะๆนะครับผม ประมาณนี้นะ ไปลองทำกันดูนะครับผม กิจกรรมถัดไปนะครับก็เป็นกิจกรรม Diamond Rebate เหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมสะสมใช้เพชรเนาะ นะครับก็ใช้ครบ 2,500 นะครับจะได้เป็น Advanced Friendship Box นะอุปกรณ์เพิ่มระดับมิตรภาพนะ 5,000 เพชรนะครับได้Emerald Star Stone นะเอาไว้อัพดาวนะของอุปกรณ์นะ 10,000 เพชรนะครับจะได้เป็น Legendary Explorer Device นะครับจะเป็นเศษอัพหุ่นยนต์นะฮะก็เป็นระดับสีทองนะ20 20,000นะครับจะได้เป็น Trinket Awake นะครับผม 35,000 จะได้เป็น Legendary Universal Shard นะครับก็เป็นแทนชิ้นส่วนระดับ S ขึ้นไปเนาะ ส่วน 50K ก็คือ 50,000 เนาะจะได้เป็น Marvel Rune Chest นะครับผมกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีถึงวันที่ 10 นะครับผมมีถึงวันที่ 10 นะประมาณ 2 วันนะ ก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมนะครับผม ก็เทพ 2 ตัวเนาะ เทพ 2 ตัวแล้วก็อุปกรณ์ใช้ กิจกรรมใช้เพชรใช้ทองนั่นเองนะครับผม อื่นๆนะฮะก็ไม่มีนะครับปกตินะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ไปลองทำกันดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ